สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับหมอนทองอีกครั้งนะคะ วันนี้หมอนทองก็ จะมาพูดคุยถึงเรื่อง โครงการคนละครึ่งเฟส2นะคะ ซึ่งจะต้องลงทะเบียนในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ เราจะแบ่งออกได้เป็น2กลุ่มนะคะ แบ่งได้เป็น2กลุ่มก็คือกลุ่มแรกก็คือคนที่ เคยใช้ คนละครึ่งมาแล้วในรอบแรกกับกลุ่มที่2คือคนที่จะต้องลงทะเบียนใหม่นะคะ ซึ่งรัฐบาลเขาก็เปิดรับลงทะเบียนใหม่เพิ่มเติมอีก5ล้านคนนะคะ ก็เปิดรับลงทะเบียนพรุ่งนี้แล้ววันที่ 16 ธันวาคม 2563 นะคะ ซึ่งรายละเอียดของคุณสมบัติผู้ที่จะลงทะเบียนได้ก็คือจะต้องมีอายุครบ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ แล้วก็เป็น สัญชาติไทยนะคะ แล้วก็ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็คือสามารถลงทะเบียนได้เลยนะคะ 5 ล้านคนนะคะ พรุ่งนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจก็ ลงไปได้เลย แล้วก็คนที่ลงทะเบียนรอบแรกไม่ผ่านก็สามารถลงทะเบียนในรอบวันพรุ่งนี้ได้อีกนะคะ สำหรับ คนที่ผ่านรอบแรกแล้วเคยใช้มาแล้วครั้งแรกนั้นนะคะ รัฐเขาก็จะจ่ายเพิ่มอีกคนละ 500 บาทนะคะ การรับ 500 บาทจะต้องกดยืนยันรับสิทธิ์ในแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ซึ่งจะไม่มีวันหมดอายุนะคะ ปุ่มดังกล่าวนะคะ ปุ่มยืนยันนะคะ ในแอปเป๋าตังจะไม่มีวันหมดอายุ เพราะฉะนั้นคนเดิมที่ใช้สิทธิ์ก่อนหน้านี้แล้ว สามารถเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วสามารถเข้าไปกดรับหรือกดยืนยันการรับสิทธิ์ได้นะคะ ก็คือสามารถใช้เงินได้ 3,000 บาท นะคะ แล้วก็อีก 500 บาทนะคะ เริ่ม ใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2564 นะคะ จนกระทั่งถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 นะคะ อย่าลืมนะคะ ปุ่มยืนยัน คุณจะต้องกดเข้าไปยืนยันก่อนนะคะ สำหรับคนที่ได้รับในเฟสแรกแล้วนะคะ แล้วก็ปุ่มดังกล่าวไม่มีวันหมดอายุ เพราะฉะนั้นก็กดก่อนก็ได้สิทธิ์ก่อนนะคะ คนที่ 5 ล้านคนหลังที่สมัครเข้าไปใหม่นะคะ ก็เริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2564 จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือ 5 ล้านคนใครที่ไม่ได้ในรอบแรก หรือคนที่ใช้สิทธิ์ไม่ทันในรอบแรกก็สามารถเข้ามาลงทะเบียนใหม่ในวันที่ 16 ธันวาคมนะคะ ใครลงก่อนก็ได้ก่อน เพราะฉะนั้นสิทธิ์ก็คือแค่ 5 ล้านคนเองนะคะ ขอย้ำว่าผู้ที่จะใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระยะแรกหรือระยะที่2นะคะ จะไม่สามารถใช้สิทธิ์มาตรการการช็อปดีมีคืนได้นะคะ ซึ่งก็ เป็นเป้าหมายของโครงการแต่ละมาตรการต่างๆ อย่างชัดเจนจะไม่ให้ซ้ำซ้อนกันนะคะ สำหรับผู้ประกอบการร้านค้าก็ยังสามารถกดเข้าร่วมสมัครโครงการได้ต่อเนื่องนะคะ ก็ขอฝากกับทุกๆคนนะคะ ที่ยังไม่เข้าใจหรือยังไม่รู้ว่าจะต้องกดยังไงรับสิทธิ์ยังไงสำหรับคนที่เคยใช้แล้ว เพราะฉะนั้นก็ พรุ่งนี้นะคะ ลองเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็กดเข้าไปยืนยันสิทธิ์นะคะ อย่าลืมสำหรับคนที่เคยใช้ในโครงการคนละครึ่งเฟสแรกมาแล้วนะคะ ขอย้ำตรงนี้นะคะ ต้องกดแอปพลิเคชันนะคะ เข้าไปในแอปเป๋าตังนะคะ ถึงจะกดยืนยันสิทธิ์ได้นะคะ เราไม่ต้องกลัวว่าสิทธิ์นี้จะหมดนะคะ เพราะฉะนั้นจะช้าหรือเร็วก็ได้ทุกคนที่กดเข้าไปยืนยันนะคะ ตอนนี้หมอนก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เคล็ดลับดีๆสำหรับคนที่ยังคิดไม่ถึงเลยว่าเราจะทำยังไงเข้าไปกดตอนไหนยังไงนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ กดไลค์กดติดตามให้กับหมอนทองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ